สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเรามีรถใหม่สภาพป้ายแดงนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดไมล์แท้เพียงแค่ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในนะครับกลิ่นใหม่เตะจมูกมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ เป็นรถ crossover นะครับที่ตอนนี้นะครับได้รับการยอมรับนะครับ ได้รับการนิยมมากๆเลยนะครับ เพราะเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินบวกไฮบริดนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ต้องบอกประหยัดมากๆเลยนะครับ ตามข้อมูลตามสเปคนะครับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับ ให้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับโอ้โหประหยัดมากๆเลยนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับไฮบริดนั่นเองนะครับ และตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดตัว GR Sport นั่นเองนะครับ มาในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท แต่สำหรับราคานี้เป็นราคาตั้งต้นนะครับ สีแดงหลังคา Black Top บวกเพิ่มอีก สองหมื่น บาทเลยนะครับ ราคาโหเฉียดล้านสามเลยนะครับ แต่วันนี้ราคาประหยัดไปแล้วนะครับ เกือบ สามแสน ได้รถใหม่สภาพป้ายแดงเลขไมล์เพียง สี่พัน โลนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้นะครับ ซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดร้านเราไม่บวก แวต นะครับ ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มเลยนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เครดิตดีสามารถออกรถศูนย์บาทไปได้เลยนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ของแถมจัดเต็มเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวเลยนะครับ ว่ารุ่นท็อปสุดตัว GR Sport เนี่ยมีออปชั่นนะครับ ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ แต่ขอย้ำเลยว่าคันนี้รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับ เขาจะให้ warranty นะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ระบบไฮบริด ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ โอ้โห ใช้ต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับ ออปชั่นนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับรุ่นย่อยอื่นๆนะครับ นี่เริ่มด้วยในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ สีดำเงานะครับ นี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว GR Sport เลยกระจังหน้ากันชนหน้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ มีกล้องให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ที่เขาดีไซน์มาให้นะครับสำหรับตัว GR Sport นั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดแบบออโต้นะครับ สูงต่ำก็ออโต้นะครับ มาพร้อมด้วยไฟ ตัดหมอกเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้นะครับและนี่ที่เพิ่มขึ้นซุ้มล้อนะครับขนาด สาม นิ้วแบบนี้นะครับที่เขาใส่มาเฉพาะรุ่น GR Sport นั่นเองนะครับนี่ล้อแม็กอีกหนึ่งอย่างนะครับที่นะครับ Minor Change มานะครับสำหรับตัว GR Sport นะครับเป็นสีดำเงาปัดเงาแบบนี้นะครับยางใหม่ปี ยี่สิบสาม และภายในนะครับเขาจะเซตในส่วนของอ่าสปริงนะครับโช้คอัพนะครับทั้ง สี่ ต้นนะครับให้มีความนุ่มหนึบนะครับเฉพาะตัว GR Sport นั่นเองนะครับโหออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับนี่กาบด้านข้างต่างๆนะครับที่ดูมีเสน่ห์ดูมีมิติมากๆนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับมีกล้องรอบคันทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนะครับกล้องเป็นกล้องแบบ สาม ดี ชัดมากๆเลยนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับและตัวรถนะครับสีแดงนะครับ ล้อด้วยนี่หลังคาดำหรือหลังคา black top นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับระบบห้ามเบรกเป็นดิสเบรกหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายรมดำแบบนี้นะครับสำหรับตัว GR Sport นะครับฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าและสามารถใช้เท้านะครับเตะนี่เป็น kick sensor นะครับเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ และสำหรับภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำปัก GR นะครับใส่พรมเข้ารูปนะครับ ห้า ดี สีดำด้ายแดงนะครับมีม่านกันสัมภาระแบบนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับถาดกันรอยกันสัมภาระมีให้ครบเลยนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับโหอันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คเม็ดสปอตต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับสภาพป้ายแดงของจริงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชั่นด้านในรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับโหกลิ่นใหม่นี่แบบเตะจมูกมากๆนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ keyless แบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดครบเลยนะครับเป็นรุ่น push start นะครับเหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะครับ โหอันนี้เครื่องยนต์นะครับอันนี้เราสตาร์ทแล้วนะครับสังเกตได้จากนะครับในส่วนของหน้าจอนะปัดเรือนไมล์นะครับนี่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับเสียงเงียบมากๆนะครับและนะครับเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของเบาะกันก่อนเลยนะครับเขาจะปักคำว่า GR ตรงนี้เลยนะครับนี่มีเฉพาะรุ่น GR หรือรุ่นท็อปสุดเท่านั้นเบาะหนังแท้ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนั่นเองนะครับแผงประตูเป็นสีโทนดำนะครับมือจับตกแต่งนะครับเป็นคิ้วนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับโหหรูหรามากๆเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เขาจะเป็นพลาสติกนะครับโทนดำแบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับแอร์แบ็กมีให้รอบคันถึงเจ็ดตำแหน่งเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดตัว GR นะครับและหน้าจอนะครับนี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับฟังก์ชันนะครับพื้นฐานมีเดียนะครับมีให้ครบนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับและยังมีกล้องรอบคันนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับภาพชัดมากๆนะครับคมชัดมากๆนะครับเป็นระบบ สาม ดี เลยนะครับเราสามารถเลือกมุมมองได้นะครับซ้ายขวานะครับได้หมดเลยนะครับรอบคันนะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถแยกอุณหภูมินะครับอิสระนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับ ต่ำลงมานะครับจะเป็นระบบเกียร์หรือเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับและที่เพิ่มมานะครับด้านในนะครับเขาจะมีระบบนะครับชาร์จไร้สายนะครับ Wireless Charging นั่นเองนะครับอันนี้นะครับมีให้เลยนะครับและสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับนี่แสดงภาพนะครับ สาม ดี ตัวรถแบบนี้เลยนะครับและเลขไมล์เพียงแค่ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับพอรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับจะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงมี cruise control นะครับและออปชั่นเตือนออกนอกเลนเตือนกันชนนะครับมีออปชั่นครบเลยนะครับระบบเปิดปิดนะครับฝาท้ายนะครับเปิดจากได้จากฝั่งคนขับตรงนี้เลยนะครับและสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับ Toyota มีให้ครบเลยนี่คันนี้พลาสติกนะครับยังห่ออยู่เลยนะครับนี่ใส่ในส่วนของกระเป๋าคู่มือนะครับของคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นั่นเองนะครับเป็นฉบับภาษาไทยนะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับระบบ T-Connect ได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและรถนะครับก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับนี่ มีใบเสร็จนะครับเข้าศูนย์มานะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Toyota เขาจะไม่มีระบบ Book Service แล้วนั่นเองนะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วนะครับทั่วประเทศเลยนะครับจะมีแค่ใบเสร็จแบบนี้นะครับแล้วก็ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับสามารถเข้าศูนย์ต่อที่เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรได้เลยนะครับอีก หนึ่งหมื่น โลเต็มๆเลยนะครับตัวรถนะครับเขา warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับและสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่นะครับเขาจะมีในส่วนของหลังคาแก้วนะครับหรือหลังคา panoramic sunroof นะครับเราสามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับเปิดได้กว้างมากๆนะครับเป็นหนึ่งออปชันนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเวลาเราไปเที่ยวนะครับตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับเปิดรับบรรยากาศนะครับหน้าหนาวต่างๆนะครับและม่านนะครับเราสามารถใช้มือนะครับปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเบาะเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับนี่เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับโหใหม่มากนะครับเป็นลวดลายนะครับทรงสปอร์ตครับดีไซน์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับสามารถติดตั้งนะครับในส่วนของ ไอ โอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ นะครับหรือคาร์ซีทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีลูก เล็กๆนะครับนี่ติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังอีกสองตำแหน่งนะครับมีนะครับ ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จแบตอีกสองตำแหน่งนั่นเองนะครับออปชั่นโหครบมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับระบบเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับของตัวรถคันนี้นะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวา body เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีขันไม่มีขยับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านใหม่แท้สีเดิมทุกชิ้นนะครับ ไม่มีเคยมีการเคลียร์สีหรือเคลมสีแต่อย่างใดนะครับ และตัวรถนะครับ เขาก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ได้ราคาที่ลดลงมาเกือบ สามแสนเลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาในส่วนของรถ crossover นะครับ เป็นสไตล์ เอส ยู วี แบบนี้นะครับ ที่อัตราการกินน้ำมันนะครับ ประหยัดนะครับ ติดอันดับต้นๆเลยนะครับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ตามข้อมูลตามสเปคนะครับอ่าและสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ Hybrid นะครับ เป็นตัว GR Sport สีแดงหลังคา Black Top คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีส่งของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ซื้อสดร้านเราก็ไม่บวก แวต นะครับ ฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับ และใครที่กำลังมองหานะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดแน่นอนนะครับ รถสวยครับ สภาพใหม่สภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆแน่นอนนะครับ ใครที่หาอยู่ต้องรีบตัดสินใจได้เลยนะครับ และก่อนที่เราทำการส่งมอบนะครับ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าจะได้รับรถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับ หรือท่านใดนะครับที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map นะครับว่า Lion Car รถมือสองเป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ ติดกับโลตัสไทรน้อยนี่เองนะครับ อยู่หาง่ายมากๆเลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ พิมพ์ว่า Lion Car รถมือสองนั่นเองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ TikTok หรือจะทางเว็บไซต์ Lion Car Thailand ของเรานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาเคสกันนะครับ ตลอดได้เลยนะครับ เรามีทีมงานนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ